ไม่มีขนแกะกัน
ครับสวัสดีครับนี่ต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะครับ Pocket Edition สี่จุดสี่ นะครับ วันนี้เราจะมา cast Minecraft นะกันนะครับเอ่อมึงทำอะไรเนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้อยู่ในบ้านของอยู่ในบ้านของของพวกเรานะฮะ
อยู่นอก
โอ้โห ก็เพิ่งหลบภัยจากซอมบี้มานะครับ เข้า map ปุ๊บกลางคืนพอดีเลย เฮ้ยขาดอีกเตียงนึงอ่ะเพื่อน
ไปฆ่าซอมบี้ไปฆ่าซอมบี้หน้าบ้านดิ
มันไม่มี มันไปแล้ว
มี
มันไปแล้วเพื่อน
อยู่อีกฝั่งนู้นอะ
สร้างเตียงก่อนเร็ว
ไม่มีเตียงขนแกะไม่มี
อยู่กูไง
มีกี่อัน
สามอัน
เอามา นั่นไงเสียงสะดังเลย
อยู่ข้างนอกไงเพื่อน วันนี้มาพบกับแขกรับเชิญนะครับ กล้องซีด
นอนแล้ว
เฮ้ย แย่งที่กูอะ
ยังอีกเหรอ
มึงแย่งที่กูอะ
อันนี้ที่กู
<laughs> นอนละ นั่นไง กวนตีนไงมึงอะ
คนตี นอนดิ
จะนอนก็ไม่นอนมึงอะ อ่ะยัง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 
ไอสัตว์นี่
ยังไม่นอน
เดี๋ยวมึงไม่ได้นอนนะคืนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเว้ยไปข้างนอกแล้ว
ซอมบี้กำลังโดนตีไว้
โดนหมากัดเหรอ
เปล่า
ปิดปิดปิดประตูไป พกดาบไปก่อนเผื่อเจอของดี อู้อู้อู้ซอมบี้เรียงแล้วเฮ้ยดรอปอะไรวะไม่ดรอป
I want love somebody
ตัดไม้ต่อใช่ไหมเพื่อน
หา เออว่ะต้องตัดไม้ ไปเลย
เอ๊ะ ออกขวาน อืมขวาน ขวานไปตัดก่อน อืม เรียบร้อย ไอ้ข้างบนนี่ตัดไงวะตัดไม่ถึงวะ
ไม่ต้องตัดสิครับ
จาก
เออ
อยากได้หมาสักตัว
เฮ้ย นี่มันทำอะไรได้วะ
ต้นสูงสูงต้นไม้เนี่ย
ไม่ได้อยู่
อืมตัดตัดตัด จริงแล้วอันหนึ่งขวาน
อ้าวอันนี้พูดเอง
โชคดีเพื่อน
มึงพูดนี่แหละโชคร้าย โอ้ยมืดมืด
เออเออ ไม่เป็นไรกระตุกกระตุกว่า
เหมาการเปลี่ยนเครื่อง
เฮ้ยเฮ้ยชักทายหน่อยเพื่อนหวัดดี ไม่ระเบิดอีกยังยังยังไม่ระเบิดอีก
จะให้มันระเบิดออกมาแป๊บเดียวเอาวันนี้ เดียวของ
นี่แน่ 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 นี่แน่เดี่ยง ได้ต้นไม้ดำมา เอ้ยแครอทแครอท
ไว้
โจทย์เก่าโจทย์เก่าโจทย์เก่าแปดขาเนี่ยโจทย์เก่านี่
ตัวเฮียจะกลับไปค่ะ
ก็มีตัวเดียววะ โอ้ตายเยอะ เบอร์ สิบจุดสี่ รู้สึกว่าจะแมป Open World นะครับท่านผู้ชม ทำไมก็ โอเคครับทำเหมือนในคอม เพิ่มหมามาแล้ว
เพิ่มมึงเหรอ
ใช่ทุย
เอา เอาเหี้ย
ไปละ
คุยครับ
อะไร
เปล่า เผื่อไปสร้างลูกธนูเฉย
โชคดี
เรื่องของเลย
โอ้ยโจทย์เก่าอีกแล้วแปดขาด้วยมึง นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ใหญ่ๆสองอันเว้ย ปลูกหญ้าดีกว่าไม่มีอะไรทำ
มึงทำฟาร์มมึงทำมึงปลูกข้าวไว้หน้าบ้านดิ
จ้า
เฮ้ยโอ้โหเจอเหล็ก ใกล้บ้านด้วย มีอยู่อันเดียวให้กูวางเหี้ย
เออขอดินหน่อยดิ
ไม่มี คุณเอา
จะทิ้งไม้ไว้ข้างในนะ ไม่มีหีบให้เลยอ่ะ แล้วบอกจะสร้างแล้วไง
ไงวะ โทษลืม
ไปละ
หลบไปดิหลบไปดิ
เดี๋ยวเอาเนื้อเก่าให้ด้วย
หลบไปดิเฮ้ย
ไปเลย
หลบไปดิเฮ้ย
เดี๋ยวทิ้งไว้หน้าบ้านด้วย ทิ้งก่อนเออ ไม่มีที่ขุดดินอะ เสียใจ
ก็ทำเอาเองสิครับไอ้สัตว์
มีไม้ อืม อืม ขอที่ขุดดิน ยี่สิบ อืม <coughs> ไป
เดี๋ยวมานะเจ๊
เราต้นการปลูกกันดีกว่า
ปลูกตรงนี้เลย นี้
ขอไถดินกัน
เพิ่งอีกเพิ่งอีก เนี่ยปลูกนี่เลยเนี่ย เอาปลูกนี่ เนี่ยตรงกูยืน
ไหนไหนไหน
เนี่ย
มึงอยู่เหรอ
เนี่ยไล่มาขอบไล่มาขอบหน้าบ้านเลยเนี่ยขอบตรงนี้ขอบดินมาให้หมดเลยถ้าไปถึงหน้าบ้านนะ
อืมอืม
เออ เออ พอละมีกี่อันนะดูก่อนเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมีแครอทนี่เหรอปูกัน บ้าตรงนี้มึงไม่ต้องทำดิ
ปลูก เอาตรงไหนอะ
โถ่ เอ้ย
นั่นสิ <laughs> ทำซะเยอะเลย นี่แหละเอาละ
กูโดดทิ้งแล้ว
ปลูกแครอทนะ ปลูกได้ โอ้ตกน้ำเลยกู ผลักกูทำไมวะกล้อง เอาขึ้นไงวะเนี่ย
ไม่น่าขึ้นมาเลย
นี่ปลูกแล้วเว้ย เงียบเลย
มึงปลูกอะไร
แครอท
แครอทเหี้ยใช่เหรอ
เออ
มูมีเหรอ
มี เพิ่ง
ฆ่าแกะทิ้งไปดิ
ฆ่าไม่แกะ ฆ่าตาย
อย่ายุ่งกับแครอทเลย
เราขอขุดนี่ก่อน ปลูกข้าวปลูกข้าว ขอโทษที่เครื่องผมมัน เออแหลกนะฮะ ต้องขออภัยอย่างสูง
ไม่ให้
ได้เลยได้เลย
โอ้ แม่งอับแม่งมีต้นไม้เยอะเลย มีดอกไม้เยอะ
อืม ได้ข้าวเยอะเลย
จะมืดแล้วนี่หว่า
เจอเจอโจทย์อะแปดขา
ก็ตีเลยดีครับ
อยู่อยู่บนเขานู่น
แล้วแต่ครับจะทำไง แกะอย่าเพิ่งฆ่านะเว้ย
ได้แล้วเว้ยได้เก้าได้ข้าวห้าเม็ด ได้เก้าเม็ด เรียบร้อย ทำแม่งรอบนี้แหละเออครบละ ปิดประตูปิดประตู ได้เย็นแล้วเพื่อนนอน
ยังยังไม่ดึก
ขอนั่นหน่อยดิที่ขุดแร่หินที่ขุดแร่หินน่ะ
ไปขุดอะไร
แร่หินน่ะ
จะไปขุดอะไรแบบนั้น
หลุดขุดช่วยมึงไง จะขุดทอง
มึงก็ทำไป สิสัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูเอาหินใส่ในหีบไว้
ดินน่ะเก็บไว้ในดินน่ะ เนี่ยมีไข่ด้วย อันนี้เหล็กหรืออะไรวะยี่สิบสามอันน่ะ
เปล่าก็หินเนี่ยแต่กูก็เผา นอนนอน
ครับก่อน อืม เก็บก่อน อืม เอ๊ะอ๋ออยู่ข้างล่าง ไอ้ข้างล่างนี่อะไรวะมีสองอันเลยอะ
อะไร ข้างล่างเนี่ย
อีกอันหนึ่งอะ
อะไร
อีกอันหนึ่งอะข้างซ้ายคืออะไรวะ
อะไรวะ
ใช้เตาอะ
ที่ที่ทำบันไดที่ตัดหินไง
อ๋อ นอนยังพวก
นอนดิ
มึงไม่มานอนนะเฮ้ย
เอาไปนอนดีครับ
เฮ้ยคืนเช้าวันใหม่ Good morning เพื่อน
เสียงอะไรวะ
ข้างนอกไงเพื่อน
ซอมบี้โดนเผา
อุ้ยตกใจนี่แกะ โอ้โหโอ้ฟันทีดิฟันทีดิ ฟันเละ เละ ปะ อู้อีโซคีเปอร์
No
อู้
เฮ้ยมันบึ้มแถวไหนไอ้สัส
ข้างข้างบ้าน
จะให้มันบึ้มทำไมเล่า
เอ้ยมันไม่โดนบ้าน
ไม่แล้วจะให้มันบึ้มทำไม
ขอโทษ
เถอะ
อันนี้ตัวอะไรวะตัวดำ
อยู่ของมันไม่ใช่ไหม ไหนตรงนั้นบึ้ม
ตรงนี้เว้ย ข้างบน
โอ้
โคตรห่างไกลบ้านเลยบอกตรง
ไม่สวยเลยมึงเอาดินมาวางไว้คืนเลย
โอ้ยเหลืองมากแล้วมึงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยก็มันไม่สวย
จัดการเองเอ้ยจัดการเองเลยเพื่อน
มึงก็ทำไม่ซิกูสร้างอยู่
จะตัด จะตัดไม้ อืม ดินอยู่ไหนวะ ตายละไปละ นี่ได้แล้วเว้ย โถมให้เขาก่อน เอาแล้วกูออกไงวะเนี่ย ถมเพิ่มเลยกู
ไม่แตกต่างเลยวะเลย
อืม
ไปตัดไม้ดำๆให้กูด้วย
เอ้าชิบหายมีแต่ไม้ <coughs> ดินหมดเพื่อน
ไม่ขอถมอีกเหรอ
โอ้ เสียเวลาอีกกู เอ๊ะอะไรอยู่ข้างหลังกูวะ อุ้ยเหี้ยแปดขาไอ้สัตว์ สัตว์
มึงไม่ทำอะไรหมดตอนกลางวันหรอ
ไม่มันมาอยู่หลังกูกูก็ตกใจดิ กูมันจะตอดกูแล้ว ดินหมดยังอะนาย เข้าไปเอาดินก่อน ขอดินหน่อยดิ
ไอสัตว์มึงเห็นดินในมึงมึงเห็นโลกมึงเห็นโวนี่ไหมดินมันมีให้เยอะขนาดไหน
อันไหนอะ
ก็ไปขุดใกล้ๆดิ
ขอมึงอะมึงรู้สึกว่าดินเยอะ
อย่าให้กูด่าอะไรสัตว์ มึงขอดินแล้วมึงเห็นดินอยู่ใน แล้วมึงมาทำอะไรมึงทำอะไร
ขอโทษ
กวนตีนอีก ไอ้เหี้ย
ขอโทษ
มึงมาขุดมึงมาทุบออกเลยสัตว์
เอ้ยมันเสียเวลาเพื่อน
ยังอีกเหรอ
<laughs>
ยังอีกเหรอ มึงเล่นดีๆ
ขอโทษ
ไม่ให้อภัยสัตว์
ขอบคุณ
มึง
ขอตบแมงมุมก่อน มันน้อยรำคาญที่สุดละ มึงเดินเข้ามามามึงเดินเข้ามามา อู้ตายห่าควาย ไปละ อืม
อุ้ย
หาดินก่อน ยังไม่ตายอีกเหรออืม หาดินก่อน
มึงไม่ขุดออกอีกเหรอ
ขุดที่อื่น
ฮะ
ขุดที่อื่น
กูให้ดินไปในกล่องยังไม่เอาอีกเหรอ
เอาอยู่ในกล่องแล้วเหรอ
เอ้ยมันไส้คน
ที่อื่นไงกูเลยหาที่อื่นให้
มึงจะไปทำอะไรกูถามจริง
มาถมไหมเพื่อนบอกไม่สวยอ่ะ
มึงก็ถมแค่ข้างบนก็พอแล้วมึงไปถมอะไรเต็ม
นั่นสิ
โอ้ยสัตว์เอ้ย เดี๋ยวชัวควายมากเลยสัส
พวกความเท่เว้ย
เท่เลย
ทำให้เหมือนเดิมไงเพื่อน
ตาเรากูไม่โง่
ใช่
ยอมรับ
ไม่ยอม
มึงยอมมึงควาย ไอ้เหี้ย ไอ้ โอ้ย
อุ้ยชิบหาย เจอ เจอตัวเขียวอะ
แล้วบอก
เดี๋ยวกูพามาหามึงนะ
แล้วบอกกูทำไมสัส อุ้ย กล้อง เฮ้ย เฮ้ย บ้า
ลาก่อย
บ้าไอ้สัส
เฮีย creeper หน้าบ้านมึงไม่รู้ตัว มันจะมาหากูแล้ว
ก็ถ้ามึงเป็นคนตีนไอ้เหี้ย
เอ้ยมันเล็งไปที่มึงอะ มาดิดิ รอสับมึงอยู่เพื่อน มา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 เสียเวลาแต่ก็ชิลแบบสบาย นี่ มามามาเดิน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 มาโอ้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 ขาชาโอ้โอ้ โอ้ ขาชาโอ้ เหี้ย โอ้ตาย โอ้ขอโทษครับขาชา บังเอิญขามันชาเพื่อน sorry หลายๆอันนี้อะไรวะมึงอะหน้าตาโกตีจะมาสับแม่งเลยไอ้สัตว์นี่ตายฮะ สับเพราะความหมั่นไส้ครับ ความแค้นโดยส่วนตัว น่าจะมีกล้องถ่ายรูปแน่กูน่าจะถ่ายรูปก้นก้นไก่แล้วเดินตามไปเรื่อยๆอะไรมึงมองหน้ากูสับแม่งเลยตายหาเลยทีเดียวโอ้โจทย์เก่าไปแล้วมึงเพิ่งทำอูขาชาไปตะเกียโดดพ่อมันนักโดดไอ้สัตว์นี่แน่นี่หนึ่งนัดสองนัดโดดมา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 เดียง
อืมเออไอ้เหี้ยสร้างบ้านกันแล้วกัน
เออ
เออปิดแล้ว
ใจเย็นครับหนึ่งหาวิวสวยๆก่อน
หาเพื่ออะไร
นั่นสิครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการคลาสเอ่อ
มึงยุ่งกับกู
Minecraft ไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคราวหน้านะครับก็สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ